ติวข้อสอบทัศนศิลป์ม.ต้นชุดที่1 N-NET ครับผมลุยเลยครับ
องค์ประกอบทางทัศนศิลป์ในข้อใดเป็นส่วนที่เล็กที่สุด ซึ่งเป็นส่วนเริ่มต้นไปสู่ส่วนอื่น คำตอบคือจุด
จุด เย่
ข้อใดคือลักษณะของเส้นที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงสูงเด่นสง่างามน่าเกรงขาม ตอบเส้นตรงแนวตั้ง
เย่
ยังไม่ตอบเลย
เส้นตรงแนวตั้งให้สง่างาม
ข้อใดคือลักษณะของเส้นที่ให้ความรู้สึกอ่อนโยนนุ่มนวล เส้นโค้ง
โค้งเย่
ภาพต่อไปนี้แสดงถึงเส้นลักษณะใด เป็นเส้นขีดขึ้น คำตอบคือเส้นตรงแนวเฉียง ลักษณะของเส้นในข้อใดให้ความรู้สึกขาดหาย ลึกลับไม่สมบูรณ์ แสดงส่วนที่มองไม่เห็น คำตอบคือจุดไข่ปลา ข้อใดคือแม่สีวัตถุธาตุ คำตอบคือสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน ข้อใดคือการใช้สีตัดกันได้อย่างถูกต้อง ตอบสีส้มตรงข้ามสีแดง ในวิชาศิลปศึกษาคำว่าทัศนศิลป์มีความหมายตรงกับข้อใด ตอบศิลปะการรับรู้ด้วยการมองเห็น วัสดุอุปกรณ์ข้อใดมีความจำเป็นต่องานจิตรกรรมมากที่สุด ตอบกระดาษ ทัศนศิลป์แขนงจิตรกรรมตรงกับข้อใด ตอบภาพทิวทัศน์ การวาดภาพสีน้ำควรเลือกใช้วัสดุในข้อใดมากที่สุด ตอบกระดาษ การปั้น การแกะ และการหล่อเป็นการสร้างผลงานของทัศนศิลป์แขนงใด ตอบประติมากรรม ในการแกะสลักทั่วไปช่างนิยมแกะบนวัสดุใด ไม้สัก ทัศนศิลป์แขนงสถาปัตยกรรมตรงกับข้อใด องค์พระปฐมเจดีย์ ทัศนศิลป์แขนงประติมากรรมตรงกับข้อใด พระพุทธรูป ในงานประติมากรรมแบ่งลักษณะงานออกได้ตามข้อใด ประติมากรรมนูนต่ำนูนสูง ข้อใดคือประติมากรรมไทยที่เกิดขึ้นจากความเชื่อความศรัทธา ตุ๊กตาดินปั้น ศิลปะไทยแบบทวารวดีมีศูนย์กลางอยู่ที่ใด นครปฐม พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นศิลปะไทยแบบใด ตอบแบบศรีวิชัย ดนตรีไทยได้แบ่งอย่างมาจากชาติใด ตอบอินเดีย บุคคลในข้อใดผู้ก่อตั้งวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ ตอบสมเด็จกรมพระยาศรี
นริศรานุวัติวงศ์
น ปะ จัก
ใช่ไหม
ยาน ฤทธิ์ สรานุวัติวงศ์ ข้อใดคือเพลงที่หลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปบรรเลงได้ ประพันธ์ขึ้น
เพลงเขมรไทรโยค
ตอบเขมรไทรโยค บุคคลใดเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีอังกะลุง ตอบสอนศิลปบรรเลง ในงานศพมักนิยมใช้วงปี่พาทย์ชนิดใด ตอบวงปี่พาทย์นางหงส์
นางหงส์
ในวงดนตรีไทยจัดให้เพลงใดเป็นเพลง หน้าพาทย์ชั้นสูงสุด
สาธุการ
ตอบเพลงสาธุการ เพลงหน้าพาทย์เป็นเพลงที่มีลักษณะการบรรเลงแบบใด ตอบใช้บรรเลงเพลงประกอบกริยาของตัวละคร ข้อใดเป็นการฟังอย่างเข้าใจ ตอบ เพราะอาศัยฟังเพลงไทยและสามารถบอกคุณค่าและความไพเราะได้ ข้อใดไม่ใช่คุณค่าของดนตรีไทยที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาไทย เป็นสื่อกลางในการพัฒนาทักษะทางภาษา
แล้วถ้าเป็นคุณค่าล่ะ
ฮะ ว่าไงนะ
แล้วถ้าเป็นคุณค่าล่ะ อันนี้คือไม่มีคุณค่า แล้วถ้าเป็นคุณค่าล่ะ
จะเป็นคุณค่า เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นเครื่องบ่งบอกความมีอารยธรรม เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
อืม เลิศ
ศิลปะการร้องรำทำเพลงที่มนุษย์เป็นผู้สร้างสรรค์โดยประดิษฐ์ขึ้นอย่าง ประณีตและมีแบบแผนให้ความรู้ความบันเทิง ข้อความดังกล่าวสอดคล้องกับข้อใด ตอบ นาฏศิลป์ นาฏศิลป์เป็นศิลปะตามคำ หัตถกรรมประกอบไปด้วยศิลปะสามประการได้แก่ข้อใด ตอบ การฟ้อนรำ การดนตรี การขับร้อง มหรสพของไทยในอดีตใช้หนังวัวฉลุเป็นภาพตัวละครต่างๆ เวลาแสดงจะให้แสงส่องตัวละครเกิดเงาที่งดงามบนจอภาพขาว ข้อความดังกล่าวสอดคล้องกับข้อใด
การแสดงหนังใหญ่
ตอบหนังใหญ่ กรมศิลปากรประดิษฐ์ท่ารำการเลียนแบบท่าสัตว์เพื่อใช้ประกอบการแสดงยกเว้นข้อใด ตอบการแสดงประกอบการฟ้อน
แล้วใช้กับอะไรล่ะ
การใช้ก็การแสดงละคร การแสดงโขน และการแสดงรำ ชุดเอกเทศ
ระบำเอกเทศ ระบำชุดเอกเทศเหรอ แต่ไม่ใช้ในการฟ้อนใช่ไหม
อืมไม่ใช่ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับภาษาท่าของนาฏศิลป์ไทย ตอบภาษาท่าเป็นภาษาตายตัวเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ละครไทยละครในมักนำบทละครเรื่องใดมาเล่น ตอบสังข์ทอง ลักษณะการเดินของนาฏศิลป์ไทยคือข้อใด ตอบลีลาการใช้ท่ารำ ในการรำนาฏศิลป์ไทยเมื่อผู้รำเอามือทั้งสองข้างมาทาบไว้ที่ อกเป็นการแสดงในข้อใดตอบ
ความรัก
แสดงความรัก
เย่
ความหมายในข้อใดที่ตรงกับการรำตามบทร้องบทเจรจา และบทพากย์ตอบการรำตีบท ผู้ที่แต่งบทเพลงงามแสงเดือนชาวไทยรำมัสยิมารำและเพลงคืนเดือนหงายได้แก่ข้อใด
กรมศิลปากร
ตอบกรมศิลปากรเพลงรำวงมาตรฐานที่ใช้ ท่ารำพร้อมสีหน้าคือข้อใด ตอบหญิงไทยแต่งงาม เพลงรำวงมาตรฐานที่ใช้ท่ารำช้างประสานงาคือข้อใด ดวงจันทร์ขวัญฟ้า จบแล้ว
เย่